สวัสดีครับ ผมนายอาชิระศรีวันนะครับมห้าทับหกครับ เลขที่สามครับ
สวัสดีครับผมนาย Kittikon Chaichana นะครับ ชั้นม ห้าทับหกเลขที่สิบสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร ทาบ้านคล้อง ม ห้าทับหก เลขที่ยี่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร เจริญวงศ์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ม ห้าทับหก ครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องปัญหาบุหรี่ในโรงเรียนนะครับ ปัญหาบุหรี่ในโรงเรียนเนี่ยอ่าเป็นการที่นักเรียนเนี่ยแอบไปสูบนะครับ ภายในพื้นที่ต่างๆในโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ที่อับบ้างนะครับ หรือว่าที่ที่ไม่มีผู้คนเข้าถึงมากมายนะครับ ส่วนบุหรี่ที่นักเรียนส่วนมากเนี่ยจะเข้าถึงกันได้ง่ายนะครับ ก็คือประเภทเช่นบุหรี่ไฟฟ้านะครับพอตครับ แต่ส่วนมากบุหรี่ที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับ นักเรียนเนี่ยจะเอาเข้ามาแค่พอตมากกว่านะครับ เพราะว่ามีรูปร่างที่เล็กนะครับ จากผลสำรวจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็นะครับนักเรียนมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาจัดการกับปัญหาภายในโรงเรียนอย่างไรนะครับ คือกลุ่มผมเนี่ยจะรวบรวมจากอินเทอร์เน็ตนะครับ การรวบรวมหาจากหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็แผนผังครับ mind map เพื่อแสดงเป้าหมายการจัดการแก้ปัญหาภายในโรงเรียนนะครับ ลงในนี้นะครับ ก็หนึ่งนะครับก็เป้าหมายการจัดการกับปัญหาภายในนะครับหนึ่งครับให้โรงเรียนครับปลอดบุหรี่นะครับสองครับให้นักเรียนเลิกสนใจบุหรี่นะครับสามป้องกันไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่สี่ทำให้สภาพแวดล้อมในโรงเรียนนะครับดีขึ้นนะครับห้านะครับให้นักเรียนได้รู้ถึงอันตรายจากบุหรี่นะครับเออครับผม ต่อไปก็เป็นการสืบค้นข้อมูลด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับหรือแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแก้ปัญหาภายในโรงเรียนนะครับที่นักเรียนเลือกมาพัฒนาก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่นะครับไว้ในที่ที่เห็นชัดเจนนะครับเช่นห้องน้ำเอ่อที่อับต่างๆนะครับสองนะครับมีไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในเรื่องการใช้บุหรี่นะครับ การสามนะครับจัดสภาพแวดล้อมให้มันดูไม่หมองมัวไม่เป็นเอ่อไม่เป็นทางไม่มีไม่ไม่ไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียนนะครับสี่นะครับเฝ้าระวังครับไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในโรงเรียนห้านะครับส่งเสริมให้นักเรียนครับเฝ้าระวังป้องกันการสูบบุหรี่นะครับทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับหกวางแผนและกำหนดกิจกรรมสอดคล้องเรื่องบุหรี่ให้ให้ตรงกับหลักสูตรนะครับเจ็ดนะครับวางแผนและกำหนดกิจกรรมเพื่อสอดแทรกเรื่องบุหรี่นะครับนอกหรือหลักสูตรครับผม
ผลเสียของบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่เป็นประจำจะทำให้สมองฝ่อและสมองเสื่อมได้ง่ายกว่าคนปกตินะครับ เพราะในบุหรี่เนี่ยมีสารนิโคตินและสารพิษอื่นๆที่ส่งผลให้เส้นเลือดในสมองตีบลงเรื่อยๆ จนเลือดในสมองอะไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับ ทำให้เนื้อสมองบางส่วนเริ่มตายจนเกิดอาการสมองเสื่อมได้ สำหรับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่คนเข้าถึงกันได้ง่ายนะครับ มีผลเสีย หนึ่ง ต่อระบบทางเดินหายใจ สอง ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด สาม ต่อระบบทางเดินอาหาร สี่ ต่อระบบประสาท และ ห้า ต่อระบบ การทำงานของร่างกายนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันติดง่าย แล้วก็เลิกยากกว่าบุหรี่แบบมวนนะครับ เพราะว่ามันมีสารนิโคตินที่สูงกว่า และสามารถแต่งกลิ่นได้ตามความต้องการของผู้สูบ และเพลิดเพลินไปกับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
สรุปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการพัฒนาโรงเรียนสรุปดังนี้ ผลลัพธ์ดังนี้ครับ ในโรงเรียนคือมีการติด สัญลักษณ์เกี่ยวกับการต่อต้านบุหรี่ ในโรงเรียนไม่มีปัญหาเกี่ยวกับบุหรี่ ในนักเรียน สามารถช่วยกัน ให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นและปลอดบุหรี่ครับ ขอบคุณครับ